โคมไฟถนน LED เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เพราะโคมไฟ LED ถูกพัฒนามาเพื่อการประหยัดพลังงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อให้แสงสว่างที่มากกว่า และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าโคมไฟ 9 เหตุผลในการเลือกซื้อโคมไฟถนน LED 1. ช่วยประหยัดพลังงานคูณ 2 แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงโคมไฟถนน LED สิ่งที่เราได้ยินกันอยู่เสมอก็คือ การช่วยลดพลังงาน หรือประหยัดพลังงานนั่นเอง ช่วยเซฟค่าใช้จ่ายได้อีกต่อหนึ่ง 2. มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน โคมไฟถนน LED มีอายุการใช้งานมากถึง 50,000 ชั่วโมง ในขณะที่หลอดฟลูออเรสเซนต์มีอายุการใช้งานอยู่ที่ 30,000 ชั่วโมง 3. ให้ค่าสีที่ถูกต้องไม่ผิดเพี้ยน คุณสมบัติโดดเด่นของโคมไฟถนน LED อีกข้อหนึ่งก็คือ การให้ค่าสีที่ถูกต้องเป็นธรรมชาติ 4. ควบคุมสวิตช์เปิดปิดได้ทันที เมื่อเปิดใช้งานโคมไฟถนน LED โคมไฟจะให้แสงสว่างได้เต็มที่ในทันที 5. ไม่มีปัญหากับการรีสตาร์ท การใช้โคมไฟถนน LED ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการรีสตาร์ทจึงเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยประหยัดพลังงาน 6. เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากช่วยลดการใช้พลังงานแล้ว การใช้โคมไฟถนน LED ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 7. ช่วยลดแสงสะท้อนที่ตกกระทบพื้น อีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นของโคมไฟถนน LED ก็คือ ลดการสะท้อนกลับของแสงที่ตกกระทบพื้น จึงทำให้ไม่รบกวนการมองเห็น เป็นการช่วยลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้บนท้องถนน 8. ไร้แมลงก่อกวน การใช้โคมไฟถนน LED จะช่วยให้หมดปัญหาเรื่องแมลงก่อกวน เพราะโคมไฟถนน LED จะไม่ปล่อยรังสี UV และไม่ดึงดูดแมลงให้มาชุมนุมบริเวณโคมไฟ 9. มีอุณหภูมิต่ำแต่ให้แสงสว่างสูง ในขณะที่ใช้งานโคมไฟถนน LED จะมีอุณหภูมิต่ำแต่จะให้แสงสว่างมาก จึงทำให้เกิดความร้อนภายในอุปกรณ์น้อย ซึ่งถือเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของโคมไฟถนนอีกทางหนึ่ง หากคุณต้องการคำปรึกษา หรือสนใจติดตั้งหลอดไฟ LED เพียงแค่ติดต่อเรามาเท่านั้น Infinite LED ยินดีให้คำปรึกษาฟรี